เสร็จมาแล้วนะคะ วันนี้มีงานจะมาโชว์นะคะ ตัวนี้จะเป็นจี้ไพลินนะคะประดับเพชรค่ะ
สวยมาก
จี้ไพลิน cover นะ ประดับเพชร
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากนะคะ
อยากได้เลยเนี่ย
<laughs> วันนี้ก็เลยเอาน้องมาโชว์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปส่งให้ลูกค้าแล้วค่ะ ตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะ เป็นงานออกแบบ
สีสวยมาก
ตัวนี้จะเป็นไพลิน3เม็ดนะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็อีก1กลีบเนี่ยจะเป็นเพชรนะคะ ประดับเพชรทั้งหมดแล้วตัวนี้จะเป็นตัวเรือนทองขาวค่ะ
อันนี้เป็นไพลินเผาเก่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นไพลินเผาเก่าเลยค่ะสวยมาก
อ๋อ ว่าสีสวยมากเลย
แล้วก็เราคัดนะคะ คุณภาพให้สวยนะคะ แล้วก็เป็นไพลินเผาเก่าทุกเม็ดนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คัดสีที่แบบ match กันแบบใกล้เคียงกันเพื่อให้ match เป็นใบ cover นะคะ ที่มันเป็นสี smooth กันทั้งเซตเลยค่ะนี่สวยมากเลย
สวยมากเลยค่ะอันนี้ก็เตรียมของ ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นใบ cer ค่ะ
แล้วก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ มีของขวัญให้ด้วย
ยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้าอำเภอสันกำแพงมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากมากค่ะ